สวัสดีครับ มีใครที่ชื่นชอบอ่านนวนิยายไซไฟวิทยาศาสตร์ แล้วก็การเอาชีวิตรอดอีกทั้งยังสะท้อนสังคมนะครับผมก็ขอแนะนำเล่มนี้เลยกับสุดเส้นเมฆขาวยาวเงินนะครับหนังสือเล่มนี้มันก็จะเป็น นวนิยายที่พูดถึงโลกที่ล่มสลายอ่าโดยที่ตัวพระเอกเนี่ยเนาะเขาก็ได้ทำงานเก็บเงิน มันเป็นโลกแห่งอนาคตนะทุกคน แล้วทีเนี้ยพอพระเอกเนี่ยได้เก็บเงินแล้วก็หาเงินมารักษาแม่แล้วทีเนี้ยก็เงินมันก็เยอะใช้เยอะมากแล้วท้ายเนี่ยเขาก็เก็บเงินแล้วก็หาทางที่จะรักษาแม่ได้นะครับ แล้วพอต้องส่งตัวไปโรงพยาบาล ทีนี้โรงพยาบาลแห่งโลกอนาคตเขาก็เลยแบบพูดว่า เอ้ย เอ่อคุณแม่ของคุณเนี่ยมันรักษา โดยที่อุปกรณ์ของเรามีเพียงไม่เพียงพอเราต้องส่งไปอีกเขตหนึ่งโดยที่อีกเขตหนึ่งนั้นน่ะ มันก็เป็นเขตของคนชั้นสูงเงี้ยเออโดยที่หนังสือเล่มนี้มันก็จะแบ่งชนชั้นวรรณะให้ทุกคน โดยที่แบบพระเอกของเราเนี่ยตัวเอกของเราเนี่ยก็จะเป็นแบบชนชั้นวรรณะที่ต่ำที่สุดอย่างเงี้ยเออเขาไม่สามารถเข้าไปเขตนั้นได้แล้วทีเนี้ยแม่ก็ได้ทำเรื่องส่งตัวไป แล้วทีนี้พอวันวันถัดมาก็เกิดอ่า โลกาวินาศเหมือนแบบ อุกกาบาตตกลงมาอะไรเงี้ยหรือแบบมีสารเคมีแบบหรือแบบอากาศเงี้ยเป็นพิษมากๆเงี้ยทุกคนก็ต้องหลบ หนีแล้วก็พอมันเกิดแบบอุกกาบาตหรืออะไรเงี้ยตกลงมามันทำให้แบบเอ่อในบนโลกนี้อยู่ไม่ได้เนาะเออคนส่วนหนึ่งส่วนใหญ่ก็ชนชั้นวรรณะเกือบทุกทุกชนชั้นเลยอ่ะเออเขาได้รับการอพยพทั้งหมดยกเว้นชนชั้นของพระเอกเงี้ยเออแล้วตัวพระเอกก็แบบก็คิดว่าตัวเองจะไม่รอดแล้วอย่างเงี้ยอืม แต่ก่อนหน้านี้เขาก็จะได้ไปเจอหุ่นยนต์แบบเขาทำงานเหมือนแบบเป็นวิศวกร อ่าควบคุมหุ่นยนต์เก็บขยะอะไรเงี้ยแล้วเขาไปเจอหุ่นยนต์ตัวหนึ่งที่ สามารถช่วยเหลือเขาได้เงี้ยเออแล้วเขาก็ได้พาหุ่นยนต์เนี่ยไปตะลุยเพื่อตามหาแม่นะทุกคนเออในเรื่องเนี่ยมันก็อ่านได้เพลินๆแล้วก็สนุกเหมือนกันนะอืมระหว่าง ที่จะตามหาแม่เนี่ยหาเบาะแส โดยที่เขาใช้หุ่นยนต์ เอ ไอ ทั้งสองตัวเนาะเออมีทั้งหุ่นยนต์ เอ ไอ ที่เขา เขาเก็บมาแล้วก็มีหุ่นยนต์ เอ ไอ ที่เป็นแพทย์ประจำตัวเขาเงี้ยเออแล้วก็แบบ เนื้อเรื่องมันก็ดำเนินไปเรื่อยๆ จนถึงสุดท้ายแล้วอ่ะ เขาก็ได้พบกับแม่เนาะแต่ว่า เอ่อสิ่งที่แม่ต้องการจะสื่อนี่ก็คือเป็นสิ่งที่ตั้งใจจะปฏิวัติ เอ่อให้เห็นมุมมองของรัฐบาลว่ามันแย่แค่ไหนยังไงเงี้ยเออมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเนื้อเรื่องมัน มันมาถึงขั้นนี้ได้ยังไงเราคิดว่าเป็นเนื้อเรื่องที่ลูกตามหาแม่แต่ว่ามันมีเนื้อเรื่องมากกว่านั้นโดยที่เลือดของของแม่เงี้ยสามารถมีภูมิต้านทานเอ่อตัว อ่าเขาเรียกว่าสารเคมีที่อยู่ในอากาศได้เงี้ยทำให้เราสามารถใช้ชีวิตอยู่ในดาวโลกของเราเงี้ยหลังจากโลกที่มันโดนสารเคมีโดนอะไรที่ฝุ่นต่างๆนานามากมายเงี้ยอืม แล้วแบบพอตอนจบนี้ก็คือสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็สะท้อนสังคมได้ดีจริงๆนะทุกคนนี่มันเป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่รู้สึกว่าอ่านแล้วมันเพลินๆแล้วก็แป๊บเดียวจบนะ แล้วก็เรื่องเนี่ยมันจะไม่ได้ยากมากแต่ว่าคำศัพท์ที่เขาใช้อ่ะด้วยคำที่เขาบรรยายอย่างเงี้ยเออมันมันภาษามันสวยมากนะทุกคนแต่ว่าถ้าเกิดใครแบบไม่ค่อย ภาษาไทยไม่ค่อยแข็งเงี้ยเออแบบหรือแบบภาษาไทย เวลาอ่านเงี้ยยังไม่รู้สึกว่าคำที่มันศัพท์ยากๆเงี้ยมันก็จะรู้สึกว่าเอ้ยมันจะแปลยังไงหรือว่าอ่านยังไงเงี้ยเออมันก็อาจจะมีความยากนิดหน่อยเนาะแต่โดยรวมเนี่ยเฮ้ยมันสนุกแล้วก็เพลินๆมากเลยนะทุกคน แล้วก็แบบเฮ้ยมันรู้สึกประทับใจมากด้วยที่ว่าเนื้อหาเรื่องเนี้ยมันก็เหมือนแบบเป็นแค่ แม่ตามเอ้ยเป็นลูกตามหาแม่อย่างเงี้ยเออแต่ว่ามันมีเนื้อเรื่องมากกว่านั้นไงแล้วตอนจบก็ได้แบบขบคิดว่าจริงๆแล้วอ่ะ สิ่งที่ เกิดขึ้นมาทั้งหมดนั้นอ่ะมันเป็นเรื่องจริง หรือเรื่องหลอกก็อยากให้คนไปตามอ่านเล่มนี้กันนะครับผมกับสุดเส้นเมฆขาวยาวเงินนะครับไปลองอ่านกันนะครับผมบ๊ายบาย